สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ ที่ทำไส้มันม่วงไว้วันนี้ตามสัญญาค่ะเพื่อนๆมาลงคลิปทำขนมปังให้แล้วนะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็ออกมาอร่อยมากเป็นขนมปังที่แอนจะทำไว้แจกช่วง christmas ช่วงปีใหม่เนาะเป็นChristmas Star Bread ไส้เนี่ยจริงๆเพื่อนๆจะใช้เป็นไส้อย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้คือนวดมือแล้วก็ทำง่ายมาก ก่อนจะไปดูกันแอนฝากเพื่อนๆกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ปริมาณส่วนผสมเดี๋ยวแอนพิมพ์ไว้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แอนใช้เป็นนมผงค่ะ แป้งก็เป็นแป้งขนมปังนะคะ แล้วน้ำเนี่ยแอนก็ใช้เป็นน้ำเย็น ผสมของแห้งในชามผสมค่ะ ไข่ไก่ของแอนยังคงเป็นเบอร์ 3 นะคะ พอดีได้เบอร์ 3 มา 2 แผงมันยังไม่หมดนะคะ เพื่อนๆแอนก็จะใช้เบอร์ 3 ไปพลางๆก่อนจนมันหมด ก็เลยต้องได้ใช้ 2 ฟอง เนยเนี่ยเป็นเนยสดชนิดเค็ม แล้วก็วางทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องให้เป็นเนยนิ่มๆนะคะ ไม่ได้เอาไปละลายในไมโครเวฟนะคะ ผสมของแห้งเสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่แล้วก็น้ำเย็นค่ะ น้ำใส่ทีละน้อยนะคะ อาจจะใส่สักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วนวดไปเรื่อยๆ คอยหยอดลงไปนิดทีละนิดนะคะ จะได้แป้งจะได้ไม่เหลวเกินไป เนี่ยค่ะ แล้วก็จะนวดแป้งในชามผสมแบบนี้นะคะ ไปจนจับตัวกันดีแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แป้งมีลักษณะนุ่มดีแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแอนจะปิดแรปนะคะ แล้วก็พักไว้เพื่อนๆหลายคนถามว่า ปิดฝาหม้อปิดอะไรแบบนี้ได้ไหม ใส่ในกล่องปิด คือปิดอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่ให้ แป้งเราไม่โดนลมอะค่ะ แต่ชามใบนี้ของแอนนะคะ ปากชามมันไม่เสมอค่ะ แอนไม่สามารถเอาฝาหม้อหรืออะไรมาปิดได้ แอนเลยต้องปิดแรปนะคะ เนี่ยค่ะ ปิดไว้แบบนี้ประมาณ 15 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเรามาใส่เนยกัน เนยเราก็นิ่มพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าวางทิ้งไว้นะคะ เสร็จแล้วก็จะนวด ทีนี้จะนวดจนเนยเนี่ยเข้าไปในตัวแป้งจนหมดเลย แล้วมานวดต่อนอกชาม แอนจะให้เพื่อนๆดูนะคะ สูตรนี้แป้งนุ่มมาก แรกๆจะติดมือแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะถ่ายให้เพื่อนๆดูใกล้ๆว่า เผื่อเพื่อนๆทำแล้วมันติดมือไม่ต้องตกใจนะคะ คือแอนก็ติดเหมือนกัน อันนี้แอนยังไม่โรยแป้งนะคะ จะนวดให้เพื่อนๆดูหน่อยนึงก่อน เนี่ยค่ะ แรกๆแอนก็ใช้ที่ตัดแป้งนะคะ มาช่วยขูดๆนะคะ จะเละเทะมากค่ะเพื่อนๆ คือแป้งนุ่มมาก แบบนี้เลย มือเลอะมาก ทีนี้ก็จะโรยแป้ง ลักษณะการโรยแป้งนวลก็โรยทีละนิดแบบนี้ละค่ะ โรยไปทีละนิดแล้วก็นวดไป พอเริ่มติดมืออีกเราก็โรยอีกหน่อยนึง แป้งนวลที่ใช้ก็เป็นแป้งตัวเดียวกับที่ทำขนมนะคะ ก็เป็นแป้งขนมปังเหมือนกัน ของแอนอันนี้ก็คือยังเป็นแป้งเวียดนามนะคะ เก็บไว้ใช้เองนิดนึง ที่ขายเนี่ยคือไม่มีแล้วค่ะเพื่อนๆ คือเรื่องของเรื่องล็อตเนี้ยค่ะ มันหมดอายุวันที่ 25 เดือนหน้าค่ะ แอนก็เลยไม่กล้าเอามา แอนก็เลยรอล็อตใหม่ที่เขาจะนำเข้ามาแล้วเดี๋ยวแอนสั่งมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็นวดไปฟาดไปแบบนี้ค่ะ แอนใช้เวลานวดประมาณ 20 นาทีนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ พอเนื้อเนียนนะคะ เนื้อเนียนนวดไปประมาณ 20 นาที 15-20 นาทีประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่กลับลงในชามนะคะ แล้วก็จะปิดพักไว้ รอบนี้นะคะ จะรอให้ขึ้นเป็น 2 เท่าเลย ก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ประมาณ 1 ชั่วโมงนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะกดเอาลมออกนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจะตัดแบ่งเป็น4ก้อน แอนไม่ได้ชั่งน้ำหนักเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ แอนไม่ได้ชั่งนะคะ เพื่อนๆจะชั่งก็ได้เพื่อที่จะได้เท่ากันเนาะ แต่แอนไม่ซีเรียสอะไรมากเนาะ เราทำทานทำแจก อันนี้เป็นขนมปังที่สวยมาก สวยงามดูดีนะคะ แล้วก็เหมาะแก่การเป็นของฝากของขวัญของฝากช่วง christmas ช่วงปีใหม่นะคะ เนี่ยค่ะคลึงเป็นก้อนกลมนะคะ แล้วก็จะปิดพักไว้ตรงนี้อีก 15 นาที แล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกัน ขึ้นรูปนะคะ ก็ด้วยการรีดแป้งค่ะเพื่อนๆ ก็คือการรีดแผ่ออกนะคะ ให้กว้างๆเลย วันนี้แอนใช้จานนะคะมาเป็นไกด์ไลน์เพื่อ จานใบนี้ถ้า เผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่าขนาดเท่าไหนนะคะ จะเท่ากับ พิมพ์เค้ก2 ปอนด์นะคะเพื่อนๆโดยประมาณนะคะ โดยประมาณ คือจริงๆเนี่ยเพื่อนๆทำใหญ่กว่านี้ก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ของแอนอะจริงๆมันรีดใหญ่ได้อีกนะคะเพื่อนๆแต่ของแอนอะใหญ่กว่านี้ไม่ได้เพราะว่า พิมพ์ ถาดอะค่ะ เตาอบแอนนะคะ มันเล็กขนาดทำแค่นี้นะคะขอบยังติดขอบเลยค่ะของตัวขนมปังติดขอบนะคะ ถ้าเตาอบใหญ่ๆแอนขี้เกียจติดเตาแก๊สไงคะเพราะว่าอบแค่ขนมปังเนาะ แค่ชิ้นเดียวอะค่ะ เนี่ยค่ะก็รีดแผ่ออกแล้วก็ เอาจานเอาอะไรก็ได้นะคะ มาวางทาบเป็นไกด์ไลน์เพื่อที่จะให้มีลักษณะกลมอะค่ะ คือสูตรนี้ถ้าเป็นแยมสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะกรีดขอบๆออกนะคะ ส่วนที่เกินนะคะ แอนเอาจานมาครอบแบบนี้ แอนจะกรีดส่วนที่เกินออก แล้วก็จะไปวางลงในถาดเลยนะคะ ก็เวลาไปวางลงในถาดเนี่ย ลงในกระดาษแล้วเนี่ย ก็คือจะต้องดึงรีดๆเข้าอีกหน่อยนึง อันนี้คือต้องวัดก่อนของแอน เพราะว่า ถาดมันเล็กเพื่อนๆเห็นไหมคะ เกยขอบเลย ก็ดึงให้กลมหน่อย แอนเอามารีดต่อข้างนอกอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขากลม เพราะว่าแผ่นแรกเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญ เพราะว่า แผ่นต่อๆไปอ่ะ มันดึงให้เท่าแผ่นแรกได้ไงคะ เพราะฉะนั้นแผ่นแรกเนี่ยแอนจะเอาให้มันได้ขนาดก่อนเลย แล้วแผ่นต่อไปเนี่ยง่ายละ จะต้องพิถีพิถันกับแผ่นแรก เพราะว่าแผ่นแรกจะเป็นไกด์ไลน์ให้แผ่น 2 3 4 นะคะ ทั้งหมดมี 4 แผ่นนะคะ เนี่ยค่ะ แอนก็ขอวัดอีกรอบนึง ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ให้มันพอดีกับจาน ให้มันออกลักษณะกลมอะค่ะ เวลาทำออกมาแล้วจะได้สวย เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ชิ้นแรก เสร็จแล้วแอนก็จะใส่ไส้ อันนี้ไส้ที่เราทำกันไว้นะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้1คืน เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าจะข้นขึ้น เวลาทาไส้เนี่ยค่ะ เว้นขอบไว้หน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ สูตรนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าทำให้เด็กๆนะคะ นูเทลล่าได้เลยค่ะ เป็นช็อกโกแลต spread เป็นอะไรพวกนี้ค่ะ เด็กๆจะชอบเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ เว้นขอบไว้หน่อยนะคะ เว้นขอบไว้ แล้วก็ทำแบบนี้จนครบทั้ง4แผ่นเลยค่ะ ทาเนี่ยแอนตักมา2ช้อน 2ช้อนชา 2ช้อนที่ใช้เนี่ยค่ะ 2ช้อนกาแฟเนาะ 2ช้อนพูนๆนะคะ ก็จะพอดี แล้วก็วางแผ่นต่อไป เห็นไหมคะ พอแผ่นต่อไปมันง่ายแล้วค่ะ เพื่อนๆเราสามารถดึงให้มันมา เท่ากับแผ่นข้างล่างได้ค่ะ มันก็ไม่ยากแล้ว แล้วก็ทาไส้เหมือนเดิมนะคะ ทาไส้ต่อเลย แผ่นนี้ก็ทาไส้เหมือนเดิม แล้วก็ทำไปแบบนี้จนครบ อันนี้ชั้นที่3เนาะ2 แล้วก็3ทาไปจนทั้ง3ส่วนอันนี้คือสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็เอาแผ่นสุดท้ายมาปิด เดี๋ยวแอนจะเอาออกมารีดอีกนิดนึงนะคะ ออกมารีดทั้ง4ชั้นอีกนิดนึง แป้งที่เหลืออยู่ก้อนนึงเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ อันนั้นแอนก็ไปห่อไส้แล้วก็ไปอบในกระทะได้2ลูกค่ะ ก็คือไม่ได้ทิ้งเนาะ เนี่ยค่ะ จะรีดออกนิดนึง คือแอนทำเสร็จแล้วแอนก็ไปฝากคุณหมอโรงพยาบาลสัตว์นะคะ อันนี้เพราะว่าเขาดูแลน้องหมาที่แอนรับมาเลี้ยง นี่ค่ะตรงกลางนะคะ แอนใช้ถ้วยกลมๆเนี่ยค่ะ วางตรงกลางนิดนึงนะคะ เพื่อเป็น guideline ในการตัดก็คือวางไว้แบบนี้เลย เสร็จแล้ว ก็จะมากรีดแอนใช้ที่ตัดพิซซ่ากรีดไว้นิดนึงก่อนนะคะทำรอยไว้แบบนี้กะระยะ คือเพื่อนๆจะตัดเป็นกี่แฉกก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นเลขคู่เท่านั้นเองค่ะ ตัดเป็นกี่แฉกก็ได้ แค่ไม่ให้ขาดตรงกลางนะคะ ตรงกลางไม่ให้ขาดแล้วก็ เนี่ยค่ะ กรีดไปเรื่อยๆ แอนทำมาร์กไว้แล้วเนาะ ก็จะตัดง่าย ตัดไปจนหมดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาถ้วยออกนะคะ ทีนี้มาดูการตัด แล้วก็จะยกใส่ถาดเลยค่ะ จะยกใส่ถาดเราจะไปบิดกันในถาดนะคะ ตัวที่ทำให้มันเป็นสตาร์นะคะ ทำให้มันเป็นรูปดาวเนาะ วิธีการก็คือจับมาเป็นคู่นะคะ เพื่อนๆจับมาเป็นคู่ แล้วก็หมุนออกค่ะ หมุนออกพร้อมกันนะคะ หมุนออกแบบนี้ 1 นะคะ แอนจะหมุน 3 ครั้งนะคะ เพื่อนๆ แอนหมุน 3 ครั้ง 1 ครั้งแล้วเนาะ ติดกันนิดนึง แป้งนิ่มมากนะ เนี่ยค่ะ 2 แล้วเนาะ แล้วก็ 3 พอ 3 ปุ๊บก็จะบีบ ปลายให้ชนกัน แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้เอง ง่ายเนาะ มันแค่ใช้เวลานิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันง่าย เอาจริงๆมันไม่ได้ยากเนาะ บิดพร้อมกันนะคะ บิด 2 มือบิดออก 1 บิด 2 แล้วก็บิด 3 นะคะ จริงๆจะบิดแค่ 2 ก็ได้ แต่ว่าแอนบิด 3 ลายมันจะสวยกว่ากัน นี่ค่ะ แล้วก็บีบปลาย ทำไปแบบนี้ จนหมดทุกคู่นะคะ เราก็จะได้เป็นรูปดาวแบบนี้ค่ะ กี่แฉกก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เสร็จแล้วของแอนก็จะชนขอบหน่อยถาดมันเล็กเนาะ แอนก็จะปิดผ้าขาวบางบิดหมาดนะคะ พักไว้อีกรอบหนึ่งรอบที่2เนี่ยแอนพัก 45 นาทีนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วสวยมาก พอเห็นสีม่วงเนี่ยถ้าเป็นแยมสตรอเบอรี่ก็สวยค่ะ หรือว่าจะเป็นพวก cinnamon roll ก็ได้นะคะ เดี๋ยววันหลังมาทำ cinnamon roll แบบนี้ให้เพื่อนๆดูด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพักไว้แบบนี้เลย ปิดเรียบร้อยนะคะ ปิดผ้าขาวบางหมาด เสร็จแล้วนี่ 45 นาทีผ่านไปขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ คราวนี้เข้าอบนะคะ แอนอบที่ไฟ 180 องศาค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลาอบ 15 นาที ไม่เกินเนี้ยค่ะ 15-20 นาทีแล้วแต่เตาเนาะ แต่ว่าของแอนอะแค่ 15 นาที นี่ค่ะ สุกแล้วเรียบร้อยออกมาแบบสวยงามมาก เห็นไหมคะ ของแอนชนขอบตรงนี้ชนขอบถาดนิดนึง เพราะว่าถาดมันเล็ก เสร็จแล้วนะคะ แอนจะวางแบบนี้ให้พออุ่นๆเนาะ แล้วแอนก็จะทาด้วยเนยละลาย ทาด้วยเนยละลายหน่อยนึง แล้วก็โรยด้วยไอซิ่งก็เป็นอันเสร็จค่ะ นี่ ทานตอนอุ่นๆก็อร่อยนะคะ หรือว่าจะรอให้เย็นก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้เลย สูตรนี้อร่อยมาก ขนมปังอร่อยมากนะคะ ขนมปังเนื้อนุ่มเนื้อดีมากค่ะเพื่อนๆ อยากให้ลองทำกัน แล้วมันก็ทำไม่ยากเนาะ แค่เราใช้เวลานิดนึงแค่นั้นเองค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาดีมาก ช่วงนี้แอนก็คงจะทำขนมที่เป็นของฝากของขวัญช่วง christmas บ่อยๆหน่อยนะคะ เป็นช่วง christmas ช่วงปีใหม่เป็นไอเดียให้เพื่อนๆเนาะ ไปทำแจกกัน เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ